โอเค สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ ผมมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้วันนี้เดินทางมาถึง ศรีเทพนะครับ ถือว่าเป็นมรดกโลกอีกที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ถือว่าได้มาเที่ยว เพชรบูรณ์นะครับนะที่แรกเดี๋ยวก็เลยมาเดินทางมานี่เดี๋ยวไปชมดูกันว่ามีอะไรบ้างครับเดินดูข้างในครับผม โอเค